ถึงแล้วนะครับที่พักเรานะครับโฮมกะเตงชาวเลนะฮะเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ นี่ก็ติดคลองเลย นะ นี่ก็เป็นที่พักของเรานะครับคืนนี้5 คน นี่ มีจักรยานมาด้วย
เตรียมของเข้าที่พักค่ะ
นี่ นะครับเราไปดูบ้านพักกันนะครับนี่ดูดูดู สุดยอดเลย โอ้มีคนมานอนรอในนี้แล้ว5 คน เหมือนวัดป่า นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลย นะครับบรรยากาศดีมากๆเลย มีตู้เย็นให้ด้วยมีทีวี มีผ้าห่มมีผ้าเช็ดตัวนะครับ สำหรับ5 คนนะห้องน้ำก็ว้าวสุดยอดเลย ห้องน้ำก็โอเคดีนะโอเคนะ นี่ ดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยพร้อม นี่ครับ คุณรีบกินข้าวหิวข้าวจัด ว้าว
โอ้ผัดหอยละไอ้ผัดหอยหลอด
โอ้ ผัดหอยหลอดทอดมันปลากราย อันนี้อะไรครับ
ผัดปลาหมึก
ปลาทูต้มยำ
เสียงอะไร
ต้มยำผัดวุ้นเส้น กับวิวอย่างเงี้ย ว้าว
เรามาห้าคนให้เก้าอี้มาสี่คน เรามาห้าให้เก้าอี้มาสี่
วิว ยอดเลยฮะ
ต้องการอะไรเพิ่มเติมเรียกได้เลยนะคะ
จ้า
VIP สุดๆไม่มีใครเลย VIP สุด
VIP วันนี้เราเห
เปิดให้หน่อย
มาเลยครับ
พี่ปอนเอาไหมจะได้ถือให้
เราเหมาเลยเพราะว่า พ่อมาเราก็เลยเต็มที่
ๆปิดร้านค่ะ
นะ
ปิดร้านเลี้ยง
ถ้าวันนี้นะคะวิดีโอนี้นะคะเกิน 50,000 ไลค์
เราจะแจกปลาทูทอด
เราจะ แจกปลาทูทอดนี่เลย พ่ออะไรกับปลาทูทอดมากๆเลยนะครับโอเค
เทเลยนะพี่ปอนโอเค ช่างมันสวยทำไม
อาหารเป็นยังไงบ้างครับที่นี่อร่อยไหม สุดยอด
เฮ้ยไม่พูดอ๋อ
อืม
เฮ้ยเขาประกาศอะไรอ่ะ
เฮ้ยรถไฟปะวะ
รถไฟ
นี่ครับหลังจากที่เรากินกันแล้วนะฮะ อิ่มแล้วไม่ไหว
ที่เราอิ่มกันแล้ว
อิ่มแบบไม่ไหว
แล้วเราจะทำยังไงของที่เหลือในจาน
โหอร่อยทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำทะเล อันนี้อะไรนะ อะไรนะ
ทอดมัน
ทอดมัน
ปลากราย
ปลากาย
ปากกายอยู่เหรอที่เนี่ย
ปลากราย ปลากราย
ปลาทูหรือเปล่าปลากายแหละแล้วก็ปลาทูทอดหนึ่งนะฮะปลาทูทอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาทู ทอดน้ำปลา
น้ำปลาหวานเหรอ
ปลาทูทอดน้ำปลา
ปลาทูทอดน้ำปลา แล้วก็ผัดฉ่าหอย
อร่อยมาก
หลอดใช่ไหมผัดฉ่าเนาะ
อ่าใช่ปลาชายรอด
อันนี้อะไร
หมึกผัดพริกหวาน
หมึกผัดพริกหวาน
น่าจะเป็นหมึกสามรส
นี่หมึกผัดกะปิเหรอ
ดูในนั้นเขาให้มี
เฮ้ยแต่ว่ามันลักษณะเหมือนก็เหมือนกะปินะ
เออเหมือนกะปิอ่ะ
เนาะ
เออหรือที่ใช่อ่ะหรือจะใช่
คุณแม่ว่าไงครับ
ชิมอีกแล้ว
ชิมอีกแล้วนะฮะ
แม่ขอชิมก่อนนะลูกมันมีกะปินะ
โอ้มีว่ะชิมไปคำ
เออใช่มีใช่
ใช่ไหม กะปิ
อืม หมึกผัดกะปิ
ได้บรรยากาศมากเลยนะครับตอนนี้เราอิ่มมากๆเลย
พอยัง
อยากหาเพื่อนอีกสักสามคน
พอยัง ชิม
จริงๆต้องมาสัก
รับสมัครเพื่อนอีกสามคนนะเหลือสามคนก็จะหมดมั้ง
<laughs> ดูดีนี่เหลือเต็มจานเลยอะ มีกุ้งหนึ่งตัว นี่นะครับ
คิดถึงคิดถึงคนทางบ้านเลยอ่ะ
คิดถึงคนทางบ้านแต่ว่าเวลามาก็ไม่ค่อยอยากจะบอกใคร
ไม่ถึงคน
ชอบแบบแอบมานะฮะมาแล้วก็คิดถึงเขา
เรามา
ปลาร้าปลาส้ม
นี่ นะคะว่าเป็น อยู่ที่คลองโคน นะครับนี่ก็เป็น บ้านเรือนนะฮะเราก็จะเห็นเรือสัญจรไปมา ครับ โอเคไหม เจน Hi Hi I love you I love you
เร็วเร็ว
<laughs> ริม I love you โอเค